หม่ามี้ วันนี้มีเมนูอะไรให้ป๊าป๊ากินมั่งอะ
วันนี้ล่ะจ้า หม่ามี้จะทำไก่ต้มน้ำปลาจ้า
ไก่ต้มน้ำปลา โอ้ น่ากินอีกแล้วนะวันนี้นะ ป๊าป๊าชอบมากไก่ต้มน้ำปลา
มาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ลูกสาวก็ชอบนะ ดูลูกสาวดิ
นี่ค่ะ
นี่ลูกสาวก็ชอบครับไก่ต้มน้ำปลาครับ
มาค่ะทุกคน
ไปครับ ตามหม่ามี้ไปทำกันเลยนะครับ
ขั้นตอนนี้น้าเพ็ญก็ได้เตรียมไก่ลงกระทะนะครับ กระทะน้าเพ็ญได้ตั้งน้ำไว้ร้อนเดือดจัดแล้วครับผม ใส่ไก่เสร็จแล้วก็มาใส่สามเกลอครับ นี่ครับ มีรากผักชี มีหัวเทียม มีพริกไทยดำครับผม ไม่ต้องตำนะครับ แค่โรยลงไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ แม็กกี้ครับ ตามมาด้วยใส่ซีอิ๊วดำครับ ตบท้ายด้วยน้ำตาลปี๊บครับผม เดือดทะลุฝาหม้อเลยครับ ตอนนี้ต้องเปิดฝาหม้อออกก่อนครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วครับ ให้น้าเพ็ญชิมแลก่อนครับว่าใช้ได้แล้วไหมครับ ไก่ต้มน้ำปลาหรอยแล้วครับ ตอนนี้ก็มาตำน้ำจิ้มกันต่อนะครับ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ขั้นตอนนี้น้าเพ็ญตำหัวเทียมกับพริกครับผม ตำพอบุๆ ไม่ต้องละเอียดนะครับ บีบส้มนาวลงไปครับ เพิ่มความเปรี้ยวครับ ซีฟู้ดต้องมีมะนาวนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้ว ก็ให้น้าเพ็ญมาชิมกันดูนะครับว่าไก่ต้มน้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเข้ากันขนาดไหนครับผม น้าเพ็ญว่าหรอยครับทุกคน ยกหัวแม่มือเลยครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจี๊ดจ๊าดกับไก่ต้มน้ำปลา หอมน่ากินมากทุกคน